มือซ้ายมาเขาเขียนให้สามแปด
อ๋อสามแปดงวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะงวดที่แล้วสามแปด
อืม
บอกว่าล่างนะเขาบอกว่าล่างจ้ะพอดีเขาไม่ให้ไปถึงเสาเสาตัวนั้นเขาสร้างอีก
อ๋อเขาบอกล่างเลยอืม อืม
ก็คิดว่าเขาให้เลขอีกเหมือนกัน อืมมาดึง
อ๋อเขามาดึงแขนไปดู
จ้ะมาดึงมาดึงตัวไปเขาบอกว่าไม่ต้องเข้าไปข้างใน
อืม อืม
อยู่ตรงนี้แหละเขาบอกว่านี่
อืม
เสานั้นกำลังสร้างอยู่
อ๋อคือเขามองเห็นหรือว่ายังไง
จ้ะก็มองเห็นในเสานั่นแหละ
อ๋อแต่แต่เสาอยู่ไกล
ห้าหก จ้ะเสาอยู่ไกลเขาไม่ให้เข้าไปถึง จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่า
อืม
ห้าหกนะ
อืม
เขาบอกงี้แต่แต่ในนั้นเขาทำมีคนแก่ทำงานทำอะไรอยู่
อ๋อ
จ้ะ แต่ในฝันเขา
เป๊ะ อืม
เขาเขาไม่ให้เข้าไปข้างใน เขาก็กลับมาเขากลับมาก็เขากลับมาก็เขาก็
อ๋อ อืม
เขาก็มาเห็นภาพปัจจุบัน
อ๋อ
เห็นวัวเห็นควายเห็นที่สร้างของเราแต่ก่อนหมดเลยจ้ะ
เหมือน เหมือนว่าหลุดไปอีกมิติหนึ่งอ๋อ
จ้ะ เขาก็ พอดีเขาก็คิดว่าเลขห้าหกนี้น่าเขาบอกว่าน่าจะบนนะ
อ๋อบนใช่
หน้าหน้าหน้าข้างบนจ้ะ
อ๋อคือเลขอยู่บนเสาว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ข้างล่าง จ้ะบนเสาจ้ะ
ก็คิดว่าเป็นเลขบน
จะเรียกว่าบนจ้ะ
แต่เห็นแค่สองตัว
สองตัวจ้ะ
อ๋อ นะครับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวให้นัทเชษถือ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ชูป้ายนิดหนึ่งนะครับ
ดูป้ายนี่